อยากรู้ไหมว่าเราเล่นซ่อนแอบกันมาทั้งหมดอะกี่ครั้ง แล้วใครจะเก่งที่สุด และใครกากที่สุด โอ้โห สวัสดีครับ GGenjoy ครับ
Check this out.
และก่อนรับชมคลิปนะครับผมจะบอกว่าตอนนี้นะครับผมได้ทำคอร์สเรียนสอนตัดต่อออนไลน์นะครับผมจะบอกเลยว่าดูตอนไหนก็ได้นะครับ โอ้บอกเลย
ถูกด้วย
ดูครบจบแล้วผมการันตีครับตัดต่อเป็น 100% ชัวร์ ชัวร์เลยเพราะว่าสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยนะครับผมบอกเลยว่าใครไม่เป็นเลยมาดูผมปุ๊บดูเป็นตัดต่อได้แน่นอนนะครับสำหรับมีโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ด้วยนะ ราคาสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับอยู่ที่
799 บาทและเป็นคนปกติ
799 บาทครับผม ใช่ถ้าเกิดเป็นคนปกตินะครับทั่วไปก็ 999 บาทนะครับผม วันนี้นะครับโอ้โหบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สุดยอดผมนั่งทำสถิติเมื่อกี้ผมยังแบบเอ้ยมันเป็นไปได้เหรอเราเล่นกันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เอางี้นะครับคือเล่าให้ฟังนิดนึงคือสืบเนื่องว่ามีคนขอมานะครับว่าอยากให้ผมทำสถิติในการเล่นซ่อนแอบของพวกเราทั้งหมดนะครับว่าใครชนะไปเท่าไหร่บ้างอะไรบ้างเล่นกี่ครั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบโอ้ผมมานั่งรวบรวมสถิติแล้วแบบก็แอบเซอร์ไพรส์เหมือนกันแล้วนะครับโอ้โหคลิปนี้บอกเลยว่าน่าจะค่อนข้างยาวเหมือนกันนะอ่ะก่อนรับชมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ก่อนอื่นเลยเนี่ย ผมจะเริ่มนับซ่อนแอบตั้งแต่นายเข้ามาแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดนับรวมกันของเราทั้งหมดเนี่ย7คนเนี่ยไม่รวมพี่แห้งนะ นายจะเป็นคนเข้าทีมมาคนสุดท้ายเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะนับตั้งแต่คลิปแรกที่นายเข้าทีมนะครับผม การเล่นของทั้งหมดนะครับมันจะมีบางคลิปที่เนทหาเนทแอบอะไรอย่างนี้แต่ว่าทุกคลิปแบบมันจะมีชัยชนะของมันอยู่แล้วถ้าเกิดแบบเนทเป็นคนหาเนทชนะในเกมก็เนทก็จะได้คะแนนไปนะครับผมอธิบายการให้คะแนนดังนี้ไปก่อนแล้วกันนะมาเริ่มแรกด้วย ที่แรกเลยครับนั่นก็คือในสวนน้ำนั่นเองนะครับผมโหบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สนุกมากๆนะครับผมในสวนน้ำนะครับ เนทเป็นคนหาเจอทั้งหมดตามเวลานะครับก็คือเนทเป็นคนชนะนั่นเองครับผม ที่ที่2ครับโรงงานร้างครับ บอยเอ็มคือคนสุดท้ายนะครับผมแต่เนทก็หาเจอทั้งหมดเนทก็ชนะอีกครั้งหนึ่งครับผม ที่ต่อไปครับผมสตู Exact นะครับผมคือแบบสตูนี้ใหญ่มาก พี่แห้งเป็นคนสุดท้ายแต่พี่แห้งเราก็ไม่นับแต่เนทหาได้ตามเวลาเนทก็ชนะอีกครั้งหนึ่งครับผม ที่ต่อไปครับทั้งเกาะเนี่ยคือเปลี่ยนกันบ้างให้ทีมหาแล้วก็เนทเป็นคนแอบนะครับซึ่งพอหมดเวลาแล้วก็ไม่มีใครหาเนทเจอบอกเลยเกาะนั้นที่ระยอง มันหายากมากหายากมากๆก็คือเนทชนะนั่นเองนะครับผม ที่ต่อมาครับสนามเด็กเล่นครับฮาร์เบอร์แลนด์ครับผมก็คือเป็นการแอบ ทุกคนแล้วก็เนทเป็นคนหาแล้วก็คลิปนี้น้องแก๊ปไปเล่นด้วยนะแต่น้องแก๊ปก็โดนหาเจอนะครับมีอยู่3คนที่หลุดรอดไปได้คะแนนก็คือมีผมมีนายแล้วก็มีพี่ชาร์ปนั่นเองนะครับ ต่อมาครับที่ตึกร้างครับผม เนทเป็นคนแอบแต่เนทโดนหาเจอครับเพราะฉะนั้นแล้วทั้งทีมเป็นคนชนะ เพราะว่าอันนี้เราแบ่งเป็นทีมแอบทีมหากันนะทั้งทีมก็จะได้คะแนนไป ต่อมาครับโรงแรมหรูครับ โรงแรมหรูเนี่ยคือตอนจบอ่ะมันจะมีผมกับพี่ชาร์ปที่ เป็นผู้รอดชีวิตแต่ว่าพี่ชาร์ปผิดกติกาไปแอบในที่ที่เขาไม่ให้ไปเพราะฉะนั้นแล้วพี่ชาร์ปไม่ได้คะแนนผมก็จะได้คะแนนเป็นคนเดียวนะครับผม ต่อมาครับผมคือแอบในสตูของเรานั่นเองนะก็คือเป็นการซ่อนแอบที่เร็วที่สุดมีเวลาให้เนทหาแบบน้อยมากๆแล้วก็ มีผู้หลุดรอด5คนนะครับผมมีผมมีนายมีพี่ช้ามีเอ็มแล้วก็มีบิ๊กบอยนะเจ้าเพียวเป็นคนโดนหาเจอนะครับผม ที่กล่าวมาทั้งหมด5คนนี้ก็ได้คะแนนไปครับ ต่อมาครับผมที่งานวัดนะครับที่งานวัดเนี่ยก็คือมีแขกรับเชิญพิเศษก็คือบอสฟาโมซี่นั่นเองนะครับเป็นมาเล่น แล้วก็บอสหาเจอเกือบทุกคนยกเว้นพี่ชาร์ปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพี่ชาร์ปได้คะแนนไปนะครับต่อมาครับผมที่โกดังโอ้โหโกดังนี้ใหญ่มาก เนทนายเป็นคนหานะครับซึ่งเนทนายก็หาเจอทั้งหมดก็2คนนี้ก็ได้คะแนนไปคนละ1คะแนนนะครับต่อมาครับผมที่โรงงานรองเท้าครับ โรงงานรองเท้านี่บอกเลยว่าก็เหนื่อยสนุกเหมือนกันนะซึ่งผู้ชนะโรงงานรองเท้าเนี่ยเนทเป็นคนหาผู้ชนะก็คือ พี่ชาร์ปกับเจ้าเอ็มนะครับผมเนทหาไม่เจอ2คนนี้ก็ได้คะแนนไปนะครับผมต่อมาครับผมซ่อนแอบเพนบอลโอ้โหซ่อนแอบเพนบอลนี่เป็นอะไรที่โอ้โห เจ็บตัวบอกเลยเจ็บตัวก็คือเป็นการผลัดกันทุกคนเลย ได้ออกไปหา ซึ่งผู้ชนะก็คือบิ๊กออยนั่นเองนะครับคือบิ๊กบอยหาครบ5คนเลยก็บิ๊กบอยก็ชนะไปนะครับผมต่อมาครับ สนามเด็กเล่นครั้งที่2ก็คือฮาร์เบอร์เลนอีกครั้งหนึ่งเนทเป็นคนหาทีนี้เนทหาเจอทั้งหมดเนทเป็นคนชนะครับผม ต่อมาครับที่โรงหนัง ที่โรงหนังเนี่ยเนทเป็นคนแอบคนเดียวแล้วก็ทั้งทีมเป็นคนหานะครับซึ่งเจอแล้วก็ถือว่าให้คะแนนทั้งทีมไปนะครับ ต่อไปครับก็คือที่สวนเวโรนา300ไร่คือใหญ่มากใหญ่มากที่เราไปเล่นคาร์บอยกันนะ คือ ทั้งหมดเลยเนี่ยเอ็มเป็นคนชนะนะครับคือคลิปเนี้ยเอ็มโดนแกล้งด้วยไม่ให้กินข้าวเราไปแอบกินข้าวกันนะสนุกมากเลยไปดูได้นะครับผมต่อไปครับผมที่โรงเรียนนะครับ ก็คือจะจับเป็นคู่ผมคู่เพียวนายคู่เอ็มนะครับก็คลิปนี้เนทเป็นคนแอบแล้วก็เรา4คนไปเจอเนทพร้อมกันนะครับผมซึ่งก็ทั้ง4คนนี้ก็ได้คะแนนไปนะครับผม ต่อมาครับผมที่สวนไดโนเสาร์นะครับ สวนไดโนเสาร์เนี่ย มัน story นิดนึงมีผมกับเพียวอ่ะไปแอบในที่ที่แบบว่าเราเข้าใจกติกาผิดไปเราคิดว่าไปแอบได้แต่ความเป็นจริงแล้วคือมันไปแอบไม่ได้ไงเขาบอกว่า ก็มันมีไดโนเสาร์อ่ะผมจำแม่นมากก็มันมีไดโนเสาร์ผมก็เลยคิดว่าพื้นที่นั้นมันแอบได้นะครับซึ่งถือว่าเนทชนะไปนะครับผม ต่อมาครับผมที่โรงแรมร้างโอ้โหบอกเลยที่นี่เป็นอะไรที่โคตรหลอน สุดๆแหละ ก็หาเจอเนททุกคนแหละแต่ว่าจับเวลากันก็คือมีเพียวกับนายนะครับที่ใช้เวลาน้อยที่สุดก็จะได้คะแนนไปนั่นเองนะครับผมต่อมาครับผมในห้างกลางคืน ในห้างกลางคืนก็เหมือนกันครับแบ่งเป็นทีมละ4คนนะครับผมก็คือมีเนทนายบอยแห้งแล้วก็มีผมพี่ชาร์ปเอ็มเพียวนะครับซึ่งทีมผมแพ้ไปก็คือมีเนทนายบอยแห้งเป็นคนชนะก็ได้คะแนนไปนะครับต่อมาครับผมที่สุสานร้างโอ้โหที่นี่ก็แบบ เฮ้ย เหนื่อยบอกเลยที่นี่ก็หลอนยุงก็เยอะซึ่งผมเป็นคนชนะนั่นเองครับเป็นคนสุดท้ายหมดเวลาเนทหาไม่เจอนะครับผม ต่อมาครับผมที่โรงแรมสุดหรูนะครับ บอกเลยว่าที่นี่ก็สนุกไม่แพ้กันนะครับซึ่งเนทกับนายเป็นคนแอบและที่เหลือเป็นคนหาซึ่งพอหมดเวลาแล้วเนทโดนหาเจอนายยังแอบได้นายชนะคนเดียวครับนายก็คือได้คะแนนไปคนเดียวนะครับผมต่อมาครับผมก็จะเริ่มเป็นสเกลซ่อนแอบที่ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็คือเริ่มแรกด้วยซ่อนแอบทั้งอำเภอนะครับทั้งเขตประเวศนั่นเองก็บอยกับนายนะครับอยู่ทีมเดียวกันนะครับก็เป็นผู้ได้รับชัยชนะไปนั่นเองนะครับผมคือคลิปเนี้ยผมไม่ได้เล่นผมก็เสียสิทธิ์อ่ะเสียสิทธิ์ไปแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคต่อมาครับผมที่ทั้งจังหวัดสมุทรสงครามเป็นการขี่มอไซค์กันนะแบบโหสนุกมากนะครับซึ่งผู้ชนะนั่นก็คือเพียวนั่นเองนะครับ ต่อมาครับผมก็ที่โรงแรมริมทะเลนะครับก็จะแบ่งทีมกันเป็นเนทนายบอยเป็นคนแอบนะครับแล้วก็พวกเราที่เหลือทั้งหมดก็จะมีลูกหมีด้วยจูนด้วยอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ไอ้บิ๊กกับบอลมาแล้ว ก็เนทกับนายแล้วก็บอยชนะนะครับเราหากันไม่เจอเขาก็จะได้คะแนนไปนั่นเองนะครับต่อมาครับผมในป่ามีเนทกับบิ๊กบอยเป็นคนแอบนะครับแล้วพวกเราเป็นคนหาทั้งหมดซึ่งพอ ไปหาแล้วเนี่ยเจอแค่เนทคนเดียวไงไม่ได้เจอบิ๊กบอยนะก็คือบอยก็จะได้คะแนนไปนั่นเองครับเนทไม่ได้คะแนนนะครับต่อมาครับทั้งจังหวัดนครนายกโอ้โห เป็นอะไรที่สุดยอดสุดยอดมากๆก็ผู้ชนะนั่นก็คือนายนั่นเองนะครับโดนหาเจอเป็นคนสุดท้ายก็จะเป็นผู้ชนะนะครับผมต่อมาครับผมในบ้านคฤหาสน์หรู500 ล้านโอ้โหบ้านโคตรใหญ่โคตรสวยนะครับเนทหาครับ บอยเป็นคนชนะเหมือนเดิมครับผมอันนี้เริ่มมาเข้ามาใกล้ปัจจุบันละ ต่อมาครับผมทั้งจังหวัดปทุมธานีนะครับ เนทเป็นคนแอบนะครับแล้วก็จะมีภารกิจให้ทำอะไรกันก็คลิปนี้ก็สนุกเหมือนกันไปดูได้นะครับผมก็นายกับพี่ชาร์ปอยู่คู่กันเขาไปเจอเนทคนแรกเขาก็คือเป็นผู้ชนะได้คะแนนไปนั่นเองนะครับ ส่วนสุดท้ายแล้วของณปัจจุบันนะก็คือซ่อนแอบ2จังหวัดนะครับสิงห์บุรีแล้วก็อ่างทองนะครับผมแบบโหบอกเลยเป็นอะไรที่สนุกสนุกมากๆเล่นเล่นเล่นกันแบบจริงๆจังๆเลยตั้งแต่เช้ายันค่ำกันเลยฝนก็ตกนะ พี่ชาร์ปเป็นคนชนะนั่นเองครับผมก็พี่ชาร์ปก็จะได้คะแนนไปนะครับผมโอ้โห ทั้งหมดเนี่ยบอกเลยว่า ตั้งแต่นายมาปีกว่าๆ29 ครั้งโอ้โหเป็นการเล่นที่สุดยอดมากๆนะครับไม่น่าเชื่อว่าเราจะเล่นซ่อนแอบกันเยอะขนาดนี้แล้วก็ถ้าเกิดใครรู้อ่ะส่วนมากอ่ะซ่อนแอบผมเป็นคนตัด ผมก็ตัดเนี่ยเกือบทั้งหมดเลยเนี่ยของซ่อนแอบเนี่ยคือแบบโอ้โห เวลามันผ่านไปเร็วนะอ่ะ ทีนี้สุดท้ายแล้วเราต้องมาประกาศผลผู้ชนะกันนั่นเองนะครับผมได้บอกไปหมดแล้วว่าใครเป็นผู้ชนะคะแนนไหนยังไงบ้างบางคนไม่ได้จดไว้ไงไม่เป็นไรผมสรุปมาให้แล้วนะครับผมคนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดชนะน้อยที่สุดนั่นก็คือเพียวนั่นเองครับผมชนะไปแค่5ครั้งนะครับผมอ่ะ ลองลงมาครับนั่นก็คือ M ครับผมชนะไป6ครั้งนะครับส่วนชนะ7ครั้งเนี่ยมี2คนก็คือมีผมกับพี่ชาร์ปนั่นเองนะครับผมต่อมาครับผมก็เป็นบอย8ครั้ง แล้วก็ เนทครับผมชนะ10ครั้งแชมป์ก็คือนายนะครับชนะทั้งหมด12ครั้งนั่นเองนะครับผมโอ้โหจากที่เราเล่นมาทั้งหมดนะ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่สุดยอดสนุกมากๆครับผมแล้วก็ในอนาคตมันจะเป็นซ่อนแอบที่ มันยิ่งสนุกยิ่งสนุกยิ่งขึ้นไปอ่ะผมบอกได้แค่นี้แล้วกันนะมีคลิปที่ยังไม่ได้ออนมันเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยนะครับผมอ่ะก็วันนี้ได้ทำตามที่ขอกันมาแล้วว่าอยากให้ผมรวบรวมสถิติซ่อนแอบกันไว้นะครับผมอ่ะ สุดท้ายแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็รอติดตามกันไปเรื่อยๆครับบอกเลยว่ามีแต่คลิปสนุกๆให้ดูและให้รับชมกันแน่นอนครับผม ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ